สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมมี บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ฮะ เนื้อจัดดีนะครับ สภาพใช้ช้ำๆหน่อยแต่ไม่สึกนะ เนื้อช้ำๆเลยนะ เนื้อสวยนะครับตรงนี้นะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับผม เนื้อจัดจ้านดีนะครับ ด้านข้างครับผม เปิดแบ่งปันฮะ เปิด สามพันห้าร้อย พอนะครับตรงนี้นะ เนื้อจัดดีนะครับ ออกโซนขาวๆนะ พระไม่มีซ่อมนะครับ เนื้อจัดนะ อันนี้เป็นหลุมลงไปแต่ไม่ลึกนะ นี่ฮะ เนื้อสวยนะครับผม เปิดเบาๆนะ สามพันห้าร้อย ครับผม นี่ด้านหลังนะครับ หลังยุบๆนะนะครับ เนื้อแกร่งแต่ว่ามีความหนึบความนุ่มนะครับ โซนขาวนะ ลองดูครับ ใครดูแล้วชอบทักมาขอรูปเพิ่มเติมนะ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับ ฟอร์มสวยดี เปิด สามพันห้าร้อย ครับผม ทักมาคุยกันขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผม โอเคนะครับ